ชีวิตนี้บางครั้งมันก็เหมือนลมผ่าน จะคว้าไว้ก็ไม่ได้ จะผลักไสก็ไม่ไป โยมเหนื่อยเหลือเกินใช่ไหม บอกได้ว่า ทุกคนมีเวลาในชีวิตหนึ่งเดียว โยมรู้ไหมว่าควรทำอะไรให้คุ้มค่าที่สุด อาตมาไม่ได้บอกให้โยมไปตามหาอะไรที่ยิ่งใหญ่ แต่อาตมาจะถามโยมง่ายๆ ว่าวันนี้โยมได้เห็นความสุขในความธรรมดาหรือยัง เสียงหัวเราะกับเสียงร้องไห้ เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ไม่หลอกลวง โยมได้ยินเสียงนั้นหรือยัง เสียงที่บอกว่าเรายังมีชีวิตอยู่ที่ควรค่าแก่การรัก และมีคุณค่าแก่การใช้ อาตมาแค่อยากให้โยมเปิดใจ เปิดตา แล้วกล้าที่จะปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เพื่อเปลี่ยนความทุกข์เป็นบทเรียน และความสุขเป็นของขวัญล้ำค่าของชีวิต
摩诃迦卢尼迦耶安，萨婆来发黑，苏丹来丹谢，南无释迦利多。